ว่ากันต่อไปครับผู้ชมครับขออนุญาตไปดูเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชนะ เป็นร้านขายชาชื่อชามูชัก
อืม
ชักจริงๆเลยท่านผู้ชมดูคลิปนี้เถอะ
ค่ะ
แม่ค้าอยู่ในร้านนะ นั่น แวะกินชาหรือยังไงเจ้างูเหลือมใหญ่ คือน้องเขาขายของอยู่ ข้างร้านเนี่ยเขาปลื้อฝ้ามาแก้ฝ้าอยู่ทำฝ้า
ค่ะ
เข้าใจว่างูมันอาจจะอยู่บนฝ้าแล้วมันก็เลยออกมา แล้วมันเห็นร้านชามูชักเลยอยากจะเข้าไปแวะชิม
อืม
พยายามจะเข้า น้องเขาเนี่ยพยายามจะฝืนออกไปนะ น้องสิริพรวรรณจุธาน้องเฟิร์นอายุ28พนักงานบอกนี่บ่าย23ธันวาคม เหตุการณ์นี้ จู่ๆระหว่างนั้นเจ้าของร้านโทรศัพท์แจ้งเจ้าของร้านเรื่องข้างบ้านมาทำฝ้า งูเหลือมโผล่มาจากเพดานเลย พยายามจะเลื้อยจากฝ้า ตัดสินใจจะวิ่งออกจากร้านด้วยความกลัวแต่มันห้อยหัวลงมาขวางเห็นไหมเมื่อสักครู่อะ
ค่ะแล้วก็หน้าร้านก็มีเคาน์เตอร์บาร์ด้วยนะคะทางออกก็เลยแคบค่ะวิ่งหนีออกจากร้านไม่ได้
ลังเลสักพักหนึ่งวิ่งหลังร้านดีกว่า
ใช่เขาก็เลยวิ่งไปหลังร้านแล้วก็ส่งเสียง
หลังร้านมีประตูออกไหม
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มี ค่ะนี่
ตกใจนี่เจ้าตัวบอกกรี๊ดตลอดเวลาถึงขนาดที่ช่างรับเหมาติดฝ้าเพดานเข้ามาช่วย คือช่างรับเหมานี่บอกนะฮะได้ยินเสียงร้องส่งขอความช่วยเหลือวิ่งเข้าไป ใช้เส้นลวดกับท่อวีซีอุปกรณ์ที่มีอยู่ดัดแปลงจะใช้จับแต่มันจับไม่ได้มันไม่ได้มาตรฐาน งูมันจะเข้าร้านให้ได้เลย ตัดสินใจ คว้ามือเลยเอามือดึงมันก็ยังไม่ยอมง่ายๆยอมรับนะ งูมันตัวใหญ่ประกอบกับผมกับเพื่อนกลัวงูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ด้วยความสงสารใช่ไหม
ก็ตัดสินใจรีบเข้าไปช่วยดึงงูออกมาจากร้านเข้าไปช่วยอยู่
โอ้โห
2-3 ครั้งนะคะสุดท้ายสำเร็จค่ะ
นั่น โอ้โห
อู้เนี่ยค่ะดึงหาง
นี่ อุ้ย อ่ะท่านผู้ชม เห็นภาพนี้